สวัสดีครับพี่น้องครับผม เขามากินข้าวอีกแล้วบ่าวมัสพาเพลิน ซุปบักมี่ใส่ปลาทูนะครับซื้อจาก ปากซอยงามวงวาน14ครับ ไปพี่น้อง ชมบรรยากาศ ที่พักอาศัย บ่าวมัส เป็นยังไง เป็นตาอยู่บ่พี่น้อง เป็นยังไงครับกล้องผมสมูทบ่พี่น้อง ไป นี่ย่างเข้ามาเนี่ย เป็นห้องพักพี่น้อง เป็นยังไง งามบ่ จวด กินซุปบักมี่กันพี่น้อง แซ่บๆ บ่ายเข่าจะค่ำกันพี่น้อง มาเด้อ อยู่ที่ทางครับ ห้องเบอร์ 1ครับผม แซ่บกันโลดมาเนี่ย เอา ใส่หมากเงินหมากทองเลยนะครับผม คักโลด ดูแลลูกหลานช่องบ่าวมัสพาเพลินได้นะครับผม กดติดตามนำได้นะครับผม มาบ้านพี่น้องครับผม แซ่บๆ โลด ปันกันกินนะครับ พี่น้อง บ่หลายดอก ผมซื้อมาสองถุง ถุงละ 20 ครับ อยู่งามวงศ์วานซอย 14 พี่น้อง อีแม่เพิ่นอายุลาวหลายแล้ว นี่พี่น้อง เติมหอมอันนี้จักบาทกันพี่น้อง ว่าเถอะ ม่วนๆ ใส่จักบาท เติมใบหอมลงไปนำ ประเภทกับข้าวบ่าวมัสทุกนะครับ เมนูผมต้องใส่ผักหลายๆ เด้อพี่น้อง นะครับ จั่งแซ่บพี่น้อง เอา พี่น้องครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม ผักใบม่อนพี่น้อง กระเทียม หอม เครื่องบิน มาดูพี่น้อง ช่วง 11 โมงครับ เมื่อนี้ท้องฟ้าปิดด้วยพี่น้องครับ เป็นตาฝนตกอยู่ ควันเมฆนะครับดำทะมึนมากแล้วพี่น้อง ต้นกระเทียมสดก็มีพี่น้อง หวานไปใส่ มันเสียบ่ในตู้เย็น อาหารพื้นบ้านพี่น้องครับ เร็วๆ เปรี้ยวๆหวานๆ หวานผักกระถินนี่หรอ เนี่ย ถ้าผมจะกินมาบุ กินแล้วต้องไปเทคแค่ลูกค้านะครับ สิบพันหรอก จะแปรงฟันนอน ไปเฮ็ดงานครับ กระเทียมเหมือนกัน เบิดแล้วพี่น้อง เอา มา คักอยู่เด้อพี่น้อง ส่ำนี้ละแซ่บ ครับผม เอา โอ้ โอ้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม นะครับ พ้อกันนะ ไทม์หน้า คลิปหน้านะครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้เงินเดือนออกแล้วนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ บ่าวมัส พาเพลินก็นะครับ เอาเป็นว่านะครับพี่น้อง ซุปมะหมี่นะ ซุปบักหมี่นั่นแหละครับพี่น้องเนาะ กินง่ายๆ นะครับพี่น้องครับผม ครับผม